คนสงสัยกันทั่วประเทศ ว่าคนอย่างนายเศรษฐาทวีสิน มาเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างไร ทำเรื่องชี้แจงไปที่ศาลรัฐธรรมนูญว่าที่ตั้งนายพิชิต คนที่ไม่มีคุณสมบัติเป็นรัฐมนตรีไปเป็นรัฐมนตรีนั้นเพราะนายเศรษฐาไม่รู้หลักรัฐศาสตร์ไม่รู้หลัก นิติศาสตร์จึงทำไป ด้วย การบกพร่องโดย สุจริต ไม่จริงครับ ถ้าไม่รู้หลักรัฐศาสตร์ก็คือหลักปกครอง ไม่รู้หลักนิติศาสตร์ก็คือหลักกฎหมายคำถามคือ นายเศรษฐาจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีหาพระแสงของ้าวด้ามยาวหอกหักทำไม ตัวเองไม่รู้หลักปกครองตัวเองไม่รู้หลักกฎหมาย ก็กลับไปอยู่บ้านสิครับจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีให้มันเปลืองภาษีเปลืองอากาศหายใจของประชาชนทำไม